เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่ากำลังเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าทำนายว่าคุณจะมีโชคจากคนที่มีอายุมากกว่า ระวังเรื่องการเสี่ยงโชคเพราะคุณมีโอกาสจะเสียมากกว่าได้ ช่วงนี้พยายามลดความใจร้อนลง และใช้ความอดทนให้มากเพื่อลดความขัดแย้งและปัญหาต่างๆที่กำลังเข้ามา เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะช่วงขาและหลัง ความรักคนโสดในระยะนี้ความรักของคุณดูสดใสเอามากๆ เพราะจะมีเพศตรงข้ามผ่านเข้ามาให้คุณเลือกกันจนตาลาย ยังไงซะก็ลองเปิดใจเพื่อสร้างโอกาสในการเจอเนื้อคู่ของคุณกันดูครับ ส่วนคนมีคู่ความรักดูราบรื่นไม่มีอะไรต้องหนักใจ ในช่วงนี้คุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้เดินทาง นับเป็นจังหวะที่ดีในการเติมเต็มความรักและทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน การเงินการงาน ด้านการเงินช่วงนี้ถือว่าพอใช้ไม่น่าเป็นห่วงอะไร แต่ตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้มาก โชคลาภพอมีอยู่บ้าง ซึ่งจะได้มาจากคนที่มีอายุมากกว่า ส่วนด้านการงานระยะนี้คุณต้องใช้ความอดทนอย่างสูง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานและเพื่อนร่วมงานให้ดี อย่าไว้ใจใครมากไป เพราะอาจพลาดโดยไม่รู้ตัว เลขมงคลให้โชค 02 12 22 92 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ